ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมแป้ช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะเราจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะฮะน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะเป็นแบรนด์จากเยอรมันนะครับก็คือแบรนด์ wurth นั่นเองนะฮะซึ่งตัว wurth เนี่ยเราเคยทำ review ไปแล้วหลายรอบนะฮะเปลี่ยนกับรถหลายๆคันนะฮะทั้ง เอ็กซ์ เอ ดี บี เราก็เคยทำนะฮะรถแม่บ้านอย่างตัวของ Yamaha นะฮะ Yamaha Spark เราก็เคยทำนะครับรอบนี้จะเป็น ADV สามห้าศูนย์ นะฮะจะใส่ให้ดูว่ารถสกูตเตอร์เนี่ยก็เติมน้ำมันเครื่องที่เป็น เอ็ม เอ ได้เช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมนะฮะน้ำมันที่มาจากเยอรมันเนี่ยมาตรฐานเขาสูงแน่นอนนะฮะเพราะว่าอย่างตัว Liqui Moly ก็มาจากเยอรมันเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะว่าของ wurth เนี่ยเขามีเบอร์อะไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะเขียนอยู่นะฮะว่าเป็น Synthetic Engine Oil นะฮะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับและตัวนี้เนี่ยทีเด็ดเลยให้ดูใกล้ๆนะฮะไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะจะเขียนว่าผลิตในประเทศเยอรมนีนะครับน้ำมันเครื่องพรีเมียมด้วยอ่ะประมาณนี้เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเขียนค่าของตัว เอ พี ไอ นะฮะเขาไม่บอกวันนี้มาแปลกนะฮะไม่บอกว่า เอ พี ไอ อะไรนะฮะแต่บอกว่าจาโซ่เนี่ยเป็น เอ็ม เอ ทู นะครับสำหรับรถเกียร์แต่ว่าเติมรถออโต้ได้นะครับความจุก็คือ หนึ่ง ลิตรนะฮะเลขทอพอครบคันกระป๋องก็เขียนอยู่ว่า Made in เยอรมันและมีสเกลบอกที่ด้านข้างนะครับมีด้วยกันสองเบอร์นะฮะตัวนี้เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ และจะมีตัว สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ ด้วยนะครับสำหรับรถที่วิ่งไกลๆนะวิ่งไกลๆวิ่งข้ามจังหวัดหรือว่าเริ่มมีอายุการใช้งานเยอะขึ้นก็ขยับเบอร์เป็นเบอร์นี้ได้นะครับและเราจะใช้เบอร์นี้นะฮะกับ ADV สามห้าศูนย์ รถส่งของของบริษัทเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นเลยก็เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกมาก่อนนะฮะส่วนบล็อกที่ใช้นะครับสำหรับ ADV สามห้าศูนย์ เป็นโบเบอร์ สิบสอง นะครับจะล้วงยากๆนิดนึงนะถ้ามันแน่นไปนะฮะเราก็ต่อด้ามยาวมานิดหนึ่งจะทำให้มีแรงขันได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็จะออกอย่างง่ายดายแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องเดิมนะครับเป็น Liqui Moly Molygen นะฮะจากเยอรมนีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะจากการใช้งานมาไปแล้วประมาณ สี่พัน กิโลนะครับคันนี้เป็นรถวิ่งงานที่ออฟฟิศนะฮะ น้ำมันเครื่องจากเดิมที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงผ่านการใช้งานประมาณ สี่พัน ก็ดำเมียมนะฮะน้ำมันเครื่อง Molygen นะฮะของเดิมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวรอบนี้เราจะเติม wurth เข้าไปนะเป็นน้ำมันเครื่องเยอรมันอีกแบรนด์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ปล่อยให้มันไหลออกมาให้หมดนะฮะสภาพใช้งานเป็นไงเย็นไหม <laughs> Liqui Moly เมื่อกี้อ่ะลองดูซิเห็นดำๆยังเรืองแสงไหมยังเขียวอยู่เลยเว้ยเออใช้ได้ใช้ได้ Molygen ยังเรืองแสงตลอดอายุการใช้งานเว้ย สำหรับเพื่อนๆนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้สเปรย์ brake cleaner ของ wurth นะฮะของเดิมจะเป็นกระป๋องยาที่เขาขายกันนะครับตอนนี้เขาจำหน่ายเป็นกระป๋อง ห้าร้อย มิลลิลิตร นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูแลใส่ใจรถนะฮะเดี๋ยวเราลองฉีดให้ดูว่าฉีดยังไงมันเอาไว้ทำความสะอาดนะฮะพวกคราบน้ำมันหรือจานเบรกก็ได้นะฮะอย่างโบ๊ทถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาแกะออกมาก็จะมีคราบน้ำมันอะไรอยู่แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ฉีดทำความสะอาดได้นะครับ ประมาณนี้ ของ Wurth นี่พวกโชว์รูมรถหรืออู่ซ่อมรถที่เป็นรถเยอรมันก็ใช้กันนะสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่เลยฉีดได้หมดที่เป็นคราบน้ำมันเนี่ย น้ำมันเครื่อง Wurth กับสเปรย์นะฮะเราจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับถ้าสนใจนะฮะการวัดระดับน้ำมันเครื่องก็ทำความสะอาดได้นะครับ อย่ามา มาเอี่ยมเหมือนเดิม พอน้ำมันเครื่องนะฮะออกมาจนสะเด็ดน้ำได้ที่แล้วก็ขันโบ๊กกลับเข้าที่เดิมนะครับตอนนี้น้องทีมงานหารูไม่เจอ <laughs> อ่ะแถวนั้นแหละอ่านะพอเจอนะฮะเราก็ขันกลับเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ ส่วนการขันแน่นนะฮะย้ำหลายครั้งนะครับขันแค่พอตึงๆมือนะฮะส่วนถ้าใครมีประแจปอนะฮะก็ตั้งไว้ที่ยี่สิบสี่นะครับ เอาพอตึงๆไม่ต้องแน่นมากนะฮะ อ่าแค่นี้พอนะครับ ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งนะฮะว่าเราเติมจริงอะไรจริงนะฮะอันนี้เป็น Wurth นะครับน้ำมันเครื่องจากเยอรมัน อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่ออีกให้ดูจากอีกกับขวดก็ได้ เขาจะเขียนอยู่นะฮะว่าผลิตที่ประเทศเยอรมนีภาษาไทยตรงนี้และที่ขวดเขียนว่า made in เยอรมันนะฮะความจุหนึ่งลิตรนะครับรอบนี้เราขยับเบอร์นะฮะเราใช้เป็นเบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเพราะว่ารถคันนี้ระยะทางจริงมันหลายหมื่นโลแล้วเราก็ขยับเบอร์ขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ใช้งานวิ่งส่งเอกสารส่งของของบริษัทเรานะฮะ ADV สามห้าศูนย์ นะครับใช้น้ำมันเครื่องถ้าไม่เปลี่ยนกองนะ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะเพราะว่าขวดแรกเนี่ยมีน้ำมันเครื่องอยู่หนึ่งลิตรอยู่แล้วนะฮะขวดแรกเราก็เทให้หมดไปเลยนะครับน้ำมันเครื่องเป็นสีเหลืองทองนะฮะเหลืองทองปกตินะครับน้ำมันเครื่องเยอรมันมาตรฐานสูงนะฮะบ้านเกิดเดียวกับ Liqui Moly เลยนะครับแต่ตัวนี้ราคาไม่แพงนะขวดแรกก็เอาให้หมดแล้วเราก็ต่อขวดที่สองกันครับขวดที่สองนะฮะเราก็เทเข้าไป สามร้อย มิลลิลิตร นะฮะที่ขวดเนี่ยก็จะมีตัวมาตรวัดบอกอยู่เราก็ค่อยๆเทไปนะครับก็ประมาณนี้นะฮะที่ขวดเขาจะมีสเกลบอกอยู่นะคุณก็ค่อยๆเทค่อยๆตวงไปนะฮะให้ครบ หนึ่งจุดสาม นะครับพอเติมเสร็จนะฮะก็อย่าลืมปิดฝาช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับส่วนฝาแบบนี้นะฮะเป็นของ Revolution นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อที่ร้าน เอส พี Moto ได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะฮะกับวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับ ADV สามห้าศูนย์ นะครับและน้ำมันเครื่อง Wurth แบบนี้นะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับรวมถึงสเปรย์แบบนี้ด้วยนะฮะสเปรย์พาร์ทคลีนนะฮะ brake cleaner ของตัว Wurth เองนะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ